ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4em Channel กับผมเอ็มแล้วก็เกม Ragnarok X Next Generation นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาไกด์ Assassin Cross สายมีดเบิ้ลนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวละครของผมนั้นไม่ใช่สายนี้แน่ๆนะครับผมส่วนตัวผมนะผมจะเล่นเป็นสายสกิลหลักเลยแต่ด้วยความที่ว่าถ้าเราเล่นเกมนี้ด้วยประดับขาวนะครับเราจะสามารถย้ายสายในการเล่นนั้นง่ายมากๆครับซึ่งทำให้บางทีถ้าเราอยากจะประหยัด mana ในการเล่นหรือว่า SP นั่นแหละครับเวลาที่เราฟาร์มเนาะเราก็สามารถสลับมาเล่นสายตีเบิ้ลได้นะครับผมข้อดีของสายนี้นะครับก็คือ1นะครับเล่นง่ายแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเลยนะครับข้อที่2นะครับ KVM นั้นบังคับได้ง่ายมากใช้ไม่กี่สกิลเองแล้วก็เราจะทำให้ไม่งงด้วยนะครับใช้แค่สกิล stun แล้วก็ตีเบิ้ลแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3นะครับประหยัดยา HP SP มากๆเลยครับผมข้อเสียก็คือ1นะครับดัน damage ได้ยากมากกว่าสายสกิลนะครับเพราะว่าไม่มีตัวคูณอะไรเลยสายสกิลเนี่ยมีตัวคูณมาจาก damage ในสกิลของมันเองใช่ไหมครับส่วนสายตีเบิ้ลนะครับไม่มี crit damage มาดันด้วยเหมือนกับสายกาต้าเนาะตัวนี้ครับจะต้องดันทั้งหมด P damage bonus P pen แล้วก็ Attack Speed ด้วยคือดันยากมากๆเลยนี่ยังไม่รวม damage ต้นเนาะโอเคครับข้อที่2นะครับถ้านำไปลง KVM แล้วถ้าเราเจอคนที่ใส่การ์ดนางเงือกทั้งหมด3ใบนะครับเราจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะส่วนมากเราจะเล่นโดยใช้สกิล stun ใช่ไหมครับถ้าเจอการ์ดนางเงือกไปปุ๊บจบเลยนะครับผมข้อที่3นะครับช่วงแรกนะครับ ATK ต้นจะน้อยมากกว่าสายสกิลมากๆเลยนะครับเพราะว่าแอดมีดเบิลนะครับเราจะต้องหา Attack Speed มาจากทาริสล้วนๆเลยนะครับถ้าช่วงแรกนะครับเราไปใส่ทาริส ATK เนี่ยเราจะดัน Attack Speed ไม่ได้เลยนะครับเราจะต้องไป Enchant Attack Speed มาทดแทนนะครับซึ่งมันจะเปลืองเงินมากกว่าด้วยนะฮะ ส่วนข้อดีข้อเสียอื่นๆนะฮะก็ยังมีอีกเยอะเลยที่ยังไม่พูดถึงนะครับเอาเป็นว่าพูดในส่วนนี้คร่าวๆกันก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับมาดูในตัวละครของผมกันเลยดีกว่านะครับว่าผมใส่อะไรแล้วก็สกิลยังไงบ้างนะครับอ๋อแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับเรื่องแรกก็คือ status นะครับผม status สำหรับตัวนี้นะครับผมจะเน้นในเรื่องของ damage ล้วนๆเลยนะครับนั่นก็คือ Strength นะครับแล้วก็ Dex นะเอา Strength ให้เต็มก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยโยกมาลง Dex นะครับสำหรับในภาคนี้นะครับ AGI จะไม่ลงเลยเพราะว่าค่าฟรีในส่วนของ AGI นั้นไร้ค่าและไร้ประโยชน์มากๆเลยนะครับให้เราเน้น status ที่บวก damage ตรงๆไปเลยนะครับส่วน attack speed ที่ได้มาจาก AGI เนี่ยให้พวกประดับแล้วก็ทาริสนะครับทำหน้าที่ของมันเองดีกว่านะครับเห็นไหมผมไม่ได้ AGI เลยแต่ว่าตีเร็วมากๆเลยนะครับผมในส่วนของเครื่องประดับแล้วก็อุปกรณ์ในการสวมใส่นะครับตัวนี้ผมใส่เป็นวาคารี่ทั้งหมด3ชิ้นเลยนะครับถามว่าถ้าเราไม่มีวาคารี่เราใส่อย่างอื่นได้ไหมได้ครับให้มันเป็นใส่สีฟ้าก็ได้สีขาวก็ได้ยังไงก็ได้ครับเลือกเซตที่เราจะต้องการเลือกใส่ได้เลยนะครับแต่สำหรับตัวละครนี้ผมใส่แบบนี้นะครับผมแล้วก็มีดนะครับถ้าเราไม่มีมีดบอสเหมือนผมเนี่ยก็ใส่อะไรก็ได้แต่ว่าอยากให้เป็นมีดสีฟ้านะครับอะไรก็ได้ในที่นี่หมายถึงเลเวลเท่าไหร่ก็ได้ครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเลเวล50เหมือนผมเป็น30 40 50 ก็ได้นะครับเพราะว่าในส่วนของอาวุธเนี่ยผมไม่อยากให้แนะนำให้เป็นสีขาวสักเท่าไหร่นะครับเวลาที่เรา refine นะครับสีฟ้าเนี่ยจะได้เปอร์เซ็นต์จากตรงนี้มากกว่าสีขาวมากๆเลยนะครับเห็นไหม สีฟ้าเนี่ยนะครับ refine บวก6ได้ 45 เลย แต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยรับรองเลยว่าไม่ถึง 45 แน่นอนนะครับ ส่วนประดับนะครับมาแนะนำในส่วนของทาริสกันก่อนเลยนะครับทาริสเนี่ยนะครับผมแนะนำให้เป็นทาริส25 แบบใช้ยาวๆเลยนะครับถ้าเราไม่อยากจะ enchant attack speed เนี่ยเราก็ต้องยอมใส่ทาริส25 ไปก่อนแบบยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเครื่องประดับนะครับในช่วงแรกนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่มีประดับ 50 ตรงนี้นะครับเราก็ใส่ประดับแหวน 25 ที่บวกตีเร็วไปทั้งหมด 2 วงไปก่อนเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเลเวล 50 แล้วนะครับผมแนะนำอย่างยิ่งเลยให้เปลี่ยนประดับ 50 ตรงนี้ 1 วงนะครับใส่ผสมกับประดับ 25 1 วงนะครับเราจะได้นะครับ damage เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ไม่ทิ้ง Attack Speed ไปด้วยนะครับแต่ถ้าเราไปใส่ประดับ 50 ทั้ง 2 อันเลยนะครับถามว่า damage แรงขึ้นไหมบอกเลยนะครับว่าเบากว่าเอ้าทำไมเบากว่าล่ะทั้งที่อันนี้มันเป็นเลเวลมากกว่าใช่ไหมครับดูนะครับ damage ในตรงนี้นะครับไม่มีเลย แต่ว่าในแหวนตรงนี้ครับเวลาที่เรา refine แล้วก็อัปเกรดนะครับเราจะได้ Attack ต้นมาด้วยนะครับเห็นไหมถ้าเราไปใส่ 50 ทั้งหมดเลย เราจะไม่มี damage ต้นนะครับผมเลยเลือกใส่แบบนี้นะครับแล้วก็นะครับถ้าในอนาคตเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนทาริสไปเป็น damage เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่ายังไงนั้นเดี๋ยวผมมาอธิบายทีหลังนะครับมาในส่วนของสกิลกันก่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนของสกิลนะครับพอเราเป็น high class แล้วนะครับผมสกิลที่ผมแนะนำมีแค่สกิลเดียวเท่านั้นเองนะครับผมนั่นก็คือ Enchant Deadly Poison นะครับสกิลนี้นะครับจะอาบอาวุธนะครับให้เป็นธาตุพิษนะครับทำให้เราเนี่ยโจมตีนะครับเป็นธาตุพิษทั้งหมดเลยไม่ว่าจะสกิลหรือว่าโจมตีธรรมดานะครับเพิ่มธาตุขึ้นมา 20%เลยนะครับจะต้องใช้นะครับแล้วก็จะได้เปรียบก็ต่อเมื่อเราไปตีธาตุไฟธาตุดินธาตุลมนะครับผมหรือถ้าเพื่อนๆไป enchant ธาตุพิษเยอะๆแล้วนะครับตีได้ทุกธาตุเลยนะฮะแต่ถ้ายังไม่ enchant นะครับผมเราก็ตีพวกธาตุไฟธาตุลมธาตุดินไปก่อนนะครับส่วนที่ผมอัพ Meteor Assault กับ Slash เนี่ยผมอัพมาเล่นๆนะส่วน Meteor Assault เนี่ยบางทีก็จำเป็นในการที่จะดึงบอลเข้ามาหาเราเป็นกระจุกนะครับแต่ถ้าไปตีมอนแบบนี้นะครับมอนที่อยู่เป็นกระจุกแบบนี้อยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องกดก็ได้เพราะว่ามอนมันเกิดไม่ทันเนาะโอเคครับ สำหรับสกิลในส่วนของ Assassin นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับผม Up Twin Blade นะครับซึ่งต่อจากสกิล Double Attack นั่นเองนะครับโอเคสกิลในส่วนของ Assassin นะครับอัพท่าเจาะเกราะนะครับ Twin Blade ไปแล้วก็ Enchant Poison นะครับผมแล้วก็ Right Hand Mastery แล้วก็ Left Hand Mastery เพื่อที่เราจะใส่มีดได้ 2 เล่มนั่นเองนะครับแล้วก็ Shadow Blade นะครับเป็นสกิลที่กดแล้วเราจะทำให้เราตีเร็วขึ้นนะครับอันนี้จะเอามาใช้หรือว่าไม่เอามาใช้ก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับเพราะว่าถ้าไม่อยากเปลือง SP เลยก็ไม่ต้องเอามาใช้ก็ได้นะครับแล้วก็สกิล Rollway สกิลนี้ผมอัพมาก็เพราะว่าถ้าเราเล่น Attack Speed ไปด้วยนะครับสกิลมันจะเหลือผมไม่รู้ว่าจะอัพอะไรต่อนะครับก็เลยอัพ Rollway เพื่อบางทีเนี่ยเราอาจจะนำไปตีบอสแล้วก็กลิ้งหลบสกิลบอสได้ด้วยนะครับ ในส่วนของสกิลโจนะครับผม Input Dot นะครับอัพเต็ม 10 เลย Double Attack นะครับอัพเต็ม 10 เลย Detoxify เนี่ยอัพไว้ 5 นะครับผมค่า cooldown เนี่ยมันพออยู่แล้วอัพไว้เพราะอะไร เพราะว่าบางทีถ้าเราไปฟาร์มงูเอยไปตีโอซิลิสเอยสกิลนี้จะเป็นประโยชน์มากเพราะว่ามันจะล้างพิษให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับผมซึ่งดีมาก ส่วน Enchant Poison นะครับอัพเต็ม 10 เลยจะยืดระยะเวลาแล้วก็ทำให้โอกาสนั้น ติดพิษได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมกดมาเลยนะครับกดมาเลย ถ้าเราไม่กดสกิลนี้สกิลในส่วนของ High Class มันจะไม่ทำงานนะครับ ต้องอัพนะ แล้วก็Wisdom Knight นะครับอัพ5นะ เพื่อที่เปิดทางให้ Enchant Enchant Poison นะครับผมในเรื่องของสกิลก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการเรียงสกิลก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ที่ผมเอา Paydead มาใช้ก็เพราะว่าเวลาที่เรากด Paydead เนี่ยนะครับจะลบล้างค่าความแค้นของศัตรูนะครับหรือว่า monster ไม่ใช่ศัตรูสิของ monster นะครับเราก็จะลบ monster ได้หรือว่าเวลาที่เราจะ warp หรือเปลี่ยน preset เนี่ยต้องกด Paydead นะไม่งั้นมอนมันจะตีเรานะครับทีนี้นะครับในส่วนของ Shadow Costume นะครับในส่วนของ Shadow Costume เนี่ยผมอัพยังไงบ้างนะครับ Shadow Costume นะครับในส่วนของจารึกนะครับผมจะอัพ damage เป็นหลักไปก่อนนะครับถ้าเราเล่นสายตีเบิ้ลอย่างเดียวนะครับค่า DEX ตรงนี้เรายังไม่ต้องอัพก็ได้ ค่า Haste ตรงนี้เรายังไม่ต้องอัพก็ได้ เรามาอัพ Strength ไปก่อนกับ P damage bonus ก็ได้ แล้วก็ P pen นะครับแต่ถ้านะครับเพื่อนๆมีค่า P damage bonus ที่เยอะอยู่แล้ว หรือว่าไม่อยากเน้น P damage bonus ไปเลยนะครับเพราะอะไร P damage ตรงนี้นะครับมันบวกเป็นหน่วยนะครับซึ่งบวกเข้ามาตรงๆเลยไม่ได้เป็นตัวคูณ แต่ว่าไอ P pen ตรงนี้นะครับที่มันเป็นหน่วยนะ ยิ่งมันเป็นหน่วยมากเท่าไหร่นะครับมันก็จะเอาเป็นบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งต่างจาก P damage bonus นะครับถ้าเล่นเบิ้ลอย่างเดียวครับอัพ Strength กับ P pen ก็ได้นะครับในส่วนของจารึกนะโอเคครับแต่ถ้าไม่อยากจะอัพอะไรเลยไม่อยากจะอัพ P pen ตรงนี้เลย เราอยากไปอัพ P attack ตรงนี้อย่างเดียวนะครับแล้วก็มาอัพ level Shadow ให้เป็น level 4ก็ได้แล้วค่อยมาอัพตรงนี้นะแต่ถ้านะครับไม่มีงบประมาณในการอัพนะเพราะว่ามันอัพยากนะอัพยากจริงๆนะตรงนี้นะเราก็อัพแค่ Strength แล้วก็ P pen อย่างเดียวก็ได้ครับในส่วนของจารึกนะครับผมเราก็มาอัพ P attack นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะแล้วก็ P damage bonus นะครับตรงนี้เลยตรงนี้จะให้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากกว่า P pen ด้านบนนะครับอัพ P attack ด้านนี้นะครับ P damage bonus นะครับแล้วก็ Life Steal คือสำคัญมากๆเลย เพื่อที่เราจะได้ไม่เปลืองยา HP ด้วยนะครับแล้วก็เก่งมากๆเลยในตอนที่ KVM นะครับซึ่งจะดูดเลือดได้แรงมากๆครับให้เราอัพเป็น Attack นะครับ P damage bonus Life Steal แล้วก็ P pen ทีหลังนะครับแบบนี้ครับ โอเคครับในส่วนของสกิลในส่วนของขั้นหน้านะครับเราจะเห็นได้ว่าในส่วนของสกิลพวกนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดทั้ง 2 สายเลยสกิลแล้วก็ตีเบิลนะครับสกิลแล้วก็ตีเบิลเนาะแน่นอนครับถ้าเราเล่นตีเบิลเราต้องอัพในส่วนของสกิลตีเบิลนะครับสกิลนี้นะครับเมื่อเราอัพแล้วนะ เราจะได้ Attack Speed มาทั้งหมดนะครับอย่างละข้างเลยนะขั้นแรกเนี่ยนะครับมันจะได้ 24 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมอัพขั้น 2 แล้วนะครับได้ 27 ทั้งหมด 2 ข้างนะครับก็จะได้ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับจำเป็นที่เราจะต้องใช้นะครับก็กดติดตั้งมาใช้ได้เลย ในส่วนของพิมพ์ลายนะครับผม สกิลแรกเป็นของสกิลนะครับสายสกิลเราไม่อัพนะเราก็มาเลือกสกิล Double Attack นะครับเพิ่มอัตราการเกิด Double Attack นะครับเราก็อัพเลเวลไปเลยค่าแรกเนี่ยมันได้ 7%นะครับผมจำได้นะอัพมาก็เป็น 9 นะครับเลือกมาใส่ได้เลยนะครับในส่วนนะครับหนังสือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่จะต้องมีอาวุธเงาถึงเลเวล4ซึ่งผมยังไม่มีนะครับซึ่งเป็นสกิลที่เพิ่ม damage ได้ดีมากๆเลยนะครับเราจะเก็บ stack นะครับหลังจากที่เราตี monster เนี่ยนะครับเราจะทำให้Twin Blade นะครับมี 11%ที่จะเกิดอัตราการลดเกราะของศัตรู 3.5 นะครับ แล้วก็ทับซ้อนกันถึง 4 ชั้นเลย ซึ่งดีมากๆ แต่ผมยังไม่มี Shadow นะ เสียดายมากๆเลย อยากอัพมากๆเลยนะครับผม เท่านี้นะครับในการบิวตัวละครไม่มีอะไรมากมายเลยในส่วนของการ์ดนะครับผมใส่เป็นแบบนี้อยู่นะครับซึ่งในอนาคตนะครับผมแน่นอนว่าผมจะใส่เป็นงูนะครับทั้งหมด 4 ใบเลย แต่ว่าในตอนนี้ผมมีเท่านี้อยู่นะครับเป็นวาดอน2เนาะแล้วก็มีสกอร์เปียนแล้วก็อากอสใส่แก้ขัดไปก่อนนะครับในอนาคตผมใส่เป็นงูอย่างเดียวแน่นอนนะครับในส่วนของเครื่องประดับผมใส่เป็นจอเกาะล้วนนะครับใส่เป็นจอเกาะล้วนเลย ในส่วนของ headgear ด้วยนะครับจอเกาะล้วนเลยนะครับ ทำไมผมถึงใส่จอเกาะนะครับในการที่เราคำนวณ damage นะครับ IP damage bonus กับไอจอเกาะเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับมันคำนวณ damage คล้ายๆกัน ซึ่งถ้าเราไม่ได้เล่นสาย skill ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเลย ในส่วนของการ์ดเนี่ยนะครับผมก็เลยใส่เป็นวิทาต้าเพราะว่ามันถูกกว่ามากๆเลยใส่แก้ขัดไปก่อน ถ้าในอนาคตเพื่อนๆคำนวณแล้วว่าถ้า damage bonus มันเยอะพอๆกับค่าเจาะเกราะเนี่ยยังไงมันก็แรงมากกว่าที่เราจะไปดันเจาะเกราะอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในตอนนี้ผมใส่วิทาต้าทั้งหมด 3 ใบ เพราะว่านะครับมันถูกถ้าเราซื้อมารินสเฟียอย่างเดียวเนี่ยนะครับทั้งหมด 2 ใบเนี่ยโอ้โหมาซื้อวิทาต้าได้แบบหลายใบมากเลย 3 ใบเลยใช่ไหมครับ ประมาณนี้ส่วน headgear นะครับก็คล้ายๆกันผมใส่เดนิโล3ใบในตอนแรกราคามันถูกมากแต่ในตอนนี้ไม่ค่อยมีคนไปฟาร์มแล้วนะครับผมทำให้ราคามันขึ้นนั่นเองผมรีบซื้อมาก่อนเลยนะฮะโอเคถ้าในอนาคตนะครับเหมือนกันถ้าเราดัน P damage bonus ขึ้นมาสูสีกับค่าจอเกาะนะครับยังไงมันก็แรงมากกว่าจอเกาะอย่างเดียวก็จะต้องมาซื้อมาดุกไปด้วยแต่ว่าตอนนี้มาดุกมันแพงนั่นเองครับผมก็เลยเลือกใส่เดนิโลทั้งหมด3ใบในส่วนของเครื่องประดับครับผมใส่แก้ขัดแล้วก็เพิ่ม damage ไปก่อนในตอนนี้ครับแล้วก็ที่ผมจะอธิบายนะครับว่าถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเปลี่ยนทาริสอันนี้นะครับไปเป็นทาริส attack ได้ไหมเปลี่ยนได้ครับแต่ว่าถ้าเราไม่มี Shadow เลยเราอยากข้ามขั้นผมแนะนำให้เพื่อนๆไป enchant นะครับ enchant ในส่วนของเครื่องประดับเนี่ยมันจะมี Attack Speed มาด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่า Enchant of Mail นะครับที่มอลองนั้นแพงมากๆเลยนะครับผมแนะนำว่าถ้าไม่อยากเสียตังค์เยอะนะครับก็ใส่ทาริสเป็น25 ไปก่อนก็ได้นะครับผมเพียงเท่านี้เองนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆยัง damage ไม่เยอะนะครับยังไม่แนะนำให้มาฟาร์มเหมือนผมนะผมแนะนำว่าให้ไปฟาร์ม monster ที่เป็นขนาดเล็กนะครับไปฟาร์มพวกตัวปลาหมึกก็ได้หรือว่าไปเป็นอาคูดก็ได้หรือ monster ขนาดเล็กนั่นแหละจะทำให้เรานั้นฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมอย่าเพิ่งมาฟาร์มตัวที่เหมือนผมก็ได้นะครับที่ผมมี damage เยอะเนี่ยก็คือผมโชคดีตีบวก6ติดนะครับโชคดีมากๆเลย อ่ะโอเคครับถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะพยายามนั่งอ่านนะถ้าอันไหนผมไม่ได้ตอบก็ไม่ต้องน้อยใจนะจริงๆผมเห็นแหละแต่ว่าผมไม่ได้ไปตอบเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามันเยอะมากๆจริงๆ โอเคครับสำหรับเท่านี้ก็ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกัน บ๊ายบาย